ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้บัตรคนจนเงินเข้ากี่บาทเนาะ เอาวันที่หนึ่งนี้นะครับ เงินเข้า สามร้อย รูดซื้อเหมือนเดิม ไม่มีเพิ่มไม่มีลดนะครับ แล้วก็ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับ ยังได้ แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนเหมือนเดิม แล้วก็เงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะยังได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ ต่อเดือนนะ สาม รายการนี้เก็บสมทบในเดือนต่อไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ยกเว้นแต่ว่าเงิน ค่าก๊าซหุงต้มเนี่ย แปดสิบ บาทเนี่ยจะใช้ได้ถึงงวดกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายน แล้วก็พอเดือนตุลาคมก็จะเป็นงวดใหม่เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือนเนาะ ตอบเคลียร์ชัดนะ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับบัตรคนจน คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้นะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ